ครับ วันนี้วันที่ห้ามีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ จากใจผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในการทดลองของประเทศชาติ ที่มีการเอาองค์ความรู้ของเรา เพื่อที่จะไปสร้างตัวสนามไฟฟ้า ในการตรวจสอบการทำงานไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองปราบปราม สอบสวนกลางและกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผมยังเหนือกว่า แต่เอาเงินผมไปมากกว่า สามสิบ ล้านบาท นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางกองทัพนะฮะ การกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตน คำสาบานกฎมนเทียนบาน มันจะมีอยู่ในนั้นในเนื้อหานะฮะ จากใจผมตกเป็นเหยื่อยังใจยังสู้ ตอนนี้ จากอาชีพในวงการบันเทิง กลับมาเป็นคนขายขวดนะฮะ นี่ นี่ครับ เราไปซื้อขวดมาแล้วก็มาขายกัน นะ นี่ เรากินมาม่าเออเรากินหมี่ยำกัน ครับนี่นะครับ สมุด จดชื่อขาเป๊ะ บ๊ายบายหน่อย
บาย
เออ อันนี้ลูกน้องครับลูกน้องในการรับซื้อของเก่า
โอ้ย
อย่าดูถูกคุณอย่าเหยียบยามคนอ่ะอ่ะเปิดฝาให้หน่อยสิ เปิดฝาให้หน่อยสิ ขอชิมก่อน อืม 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 เจ้าของ ตาจะไงตา
ง่ายเนาะ
จะไงอืม อืม มาด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง นะ ชีวิตคนจนอย่างเราอย่าดูถูกอย่าเหยียบยามคน คนที่น่าละอายคือคนที่กระทำมากกว่า มีเงินมีทรัพย์สินเงินทองเท่าไหร่ก็เหมือนหมูเหมือนหมาตุงนะครับ
ครับ
อย่ามาเหยียบย่ำคนจนอย่างเรานะ อืมอืมอืม อืม อืม อร่อยเหรอ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ลูกน้องครับลูกน้อง เนาะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ ใครพยายามที่จะเอาข้อมูลออกไปหา น่าสมเพชไอ้คนที่ทำว่ะเหี้ยคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้บ๊ายบาย